นิทานสั้นเรื่องช้างน้อยกับหุ้นตัวโต ณ ป่าลึกแห่งหนึ่งมีช้างน้อยที่ฝันอยากรวยจากหุ้น มันได้ยินคนพูดกันว่า ถ้าจะรวยเร็วต้องหาหุ้นตัวใหญ่ๆที่จะวิ่งแรงๆ วันหนึ่งช้างน้อยไปเจอหุ้นตัวโตตัวหนึ่ง นอนเฉยๆอยู่ใต้ต้นไม้ มันตัดสินใจซื้อทันทีด้วยความหวังว่าเดี๋ยวจะระเบิดขึ้นฟ้า มันรอวันแรกหุ้นไม่ขยับ วันที่สองก็ยังเฉย วันที่สามช้างน้อยเริ่มเครียด สุดท้ายวันที่10หุ้นตัวโตลุกขึ้นจริงๆ แต่ไม่ใช่ลุกขึ้นวิ่งขึ้นฟ้า มันลุกขึ้นมาแล้วถอยหลังอย่างแรง ช้างน้อยล้มทั้งยืนพอร์ตติดลบยับ เสียงจากนกฮูกข้างต้นไม้ แว่วมาเบาๆว่า ตัวโตแค่ไหนก็ไม่ได้แปลว่าจะไปไกล ถ้าไม่มีแรงจะวิ่งก็แค่ช้างในข่าวลือเท่านั้นแหละ คติสอนใจ อย่าเลือกหุ้นเพราะแค่ดูตัวใหญ่ ดูดังดูดี จงเลือกเพราะเห็นศักยภาพจริงๆ ไม่ใช่หวังลมๆแล้งๆ นิทานจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ยังมีนิทานเกี่ยวกับหุ้นทั้งแนวคิดตลกน่าสนใจอีกเพียบรอติดตามกันต่อไปได้เลย